ทอดเนื้อแดดเดียวมาค่ะพี่น้องมาหอมนัวมาก กินกับแจ่วปลาแดกแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินแลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะอืมหอมห่วยๆหอมมากๆค่ะ ทุกคน
สาวอุบล เจ โอ หนึ่ง Official สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าพี่น้องจ้า เจอกันว่าอีกแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอก ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องค่ะ ตื่นเต้นตลอด วันนี้จะทำเนื้อแดดเดียวค่ะ ฝากแม่ซื้อโลนึงเนาะ มาดูกันว่าเราว่าจะทำหมักใส่หยังแหน่แบบบ้านๆง่ายๆง่ายๆเพราะว่ามื้อนี้แดดดีค่ะพี่น้อง ถามมาสองมื้อฝนพึ่งหยุดไปแล้วก็แดดออกค่ะทุกคนค่ะ
ก็หั่นเนื้อหนึ่งโลเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแค่กระเทียมกับพริกไทยไม่มีรากผักชีวันนี้ใส่อะไรก็ใส่ อันนี้เราไม่มีน้ำแล้วนะเสียดายคลุกที่ว่าตำเครื่องเนาะ ใส่รสดี ใส่รสดีช้อนหนึ่งแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ผงนัวนิดหน่อยค่ะหนึ่งช้อนชาเล็กๆ แล้วก็ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนนี่ละช้อนขาวนี่ละ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยค่ะพี่น้องคะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ยกเว้นผงนัวค่ะไว้มีเข้ากันก็สิไปคลุก หมักไว้ประมาณชั่วโมงแล้วเราค่อยไปตากแดดค่ะ เป็นเนื้อแดดเดียวทำกินเองค่ะทุกคนค่ะ หอมหมัก หอมนัวคั่วน้ำอ้อยคือเก่าค่ะ เอาทุกอย่างรวมกันนี่ค่ะจ้ะหมักเลยถุงมือเบิดขออนุญาตใส่ถุง อันนี้เนาะค่ะถุงหิ้วแล้วกันเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรใส่ถุงมืออยู่ค่ะ เพื่อความสะอาดค่ะทุกคนค่ะ หมักไว้หนึ่งชั่วโมงตากแดดเลยนะคะ อ่าเอาขออนุญาตหมักก่อนค่ะทุกคน เราไปเจอกันตอนตากแดดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหอมมากค่ะอืมอย่างงามๆเลยดิโลละสองร้อยเศร้าค่ะพี่น้องค่ะ เวลาตากเนื้อแดดเดียวแล้วค่ะพี่น้องค่ะขึ้นทั้งหลังคาเลยเด้อรอติดตามตอนต่อไปทำไมเนื้อแดดเดียวมันอึมครึมคึมๆแบบนี้ค่ะบ่เป็นหยังเราทำกินเองที่นี่หนึ่งกิโลเด้อเด้อกระทงนี่ถาดนี่หนึ่งกิโลพี่น้องโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกปะไปตากเนื้อนำกัน ตากแดดแดดเดียวไปนำเบิ่งซีรีส์สั้นของบอสไปนำค่ะพี่น้องค่ะไผอภัยมณี พี่พี่พี่เบิ่งแดดเดียวค่อยไปพร้อมเนาะเบิ่งซีรีส์เบิ่งซีรีส์พระอภัยมณีพี่น้องค่ะ แห้งแล้วค่ะพี่น้องแดดเดียวอีหลีในที่สุดก็มีแดดนะไว้ก็จะไปทอดเพราะว่านึ่งข้าวเหนียวแล้วตำเจียวเราเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะตำเจียวอีสานไหมเจียวปลาแดกมาทุกคนไปทอดเนื้อแดดเดียวกันเลย หอมมากค่ะ ทอดเนื้อแดดเดียวค่ะพี่น้องค่ะมาทำเองวันนี้ ทอดกินตอนเย็นเลยเนาะเพราะว่านึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะทุกคนมามาทอดเนื้อแดดเดียวมาค่ะพี่น้องมาหอมนัวมาก กินกับแจ่วปลาแดกแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวแล้วค่ะนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินแลงนำกันค่ะพี่น้องค่ะอืมหอมห่วยๆหอมมากๆค่ะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ มากินแลงนำกันค่ะสำหรับเนื้อแดดเดียวอร่อย เจ้าเก่าเจ้าเดิมของน้ำอ้อยทำเองนะคะ ทุกคนค่ะนึ่งข้าวเหนียวแล้วเด้ทำง่ายๆเนาะวิธีถนอมอาหารเนาะขาดบ่ได้ค่ะ เนื้อแดดเดียวหรือว่าสิ้นหลอดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ ฝากสาวอุบล เจ โอ หนึ่ง Official นะคะ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย